สวัสดีครับ ผมรุ่งสุริยาครับ กราบสวัสดีนะครับ ผมมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกทุกคนครับ รุ่งขอกราบเชิญชวนทุกท่านนะครับผมมาร่วมชมงานการเดินแบบ ในงานมหกรรมผ้าไหมครับ ไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็จะมีคอนเสิร์ต แล้วก็มีศิลปินมากมายครับ พบกันแน่นอนครับ กับสุภาพบุรุษลูกทุ่ง รุ่งสุริยา โดยงานนี้เป็นงานเทิดพระเกียรติครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ เฉลิมฉลองครบ เก้าสิบ พรรษาครับผม ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปพบกันแน่นอนนะครับ ทาง Facebook Live เอ็น บี ที พบกันนะครับ มาชมกันเยอะๆ และก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ผมสำหรับพี่น้องชาวไทย และมิตรรักแฟนเพลงของลุงนะครับ ผมอย่าลืมสนับสนุนผ้าไหมไทยกันด้วย ภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีคุณค่าของไทยเราครับ พบกันนะครับ